คลิปที่แล้วนะครับเราได้เล่นของฝ่ายทหารญี่ปุ่นกันแล้วนะครับผมมาคลิปนี้เราเล่นของอเมริกากันบ้างดีกว่านะครับผมว้าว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 ทักทายเข้าไปหนึ่งทีจะโดนสอยไหมนะโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วมาแล้วโดนตอดแล้วครับทุกคนโดนตอดแล้ว <laughs> แน่นอนว่าเครื่องบินนี้เป็นฝ่ายจู่โจมอยู่แล้วนะครับผมเราก็ต้องเป็นฝ่ายเข้าทำที่เว้นระยะห่างนิดนึงนะฮะไม่งั้นถ้าเราเข้าไปใกล้ในจุดสูงสุดนี้เราจะ เครื่องบินเราจะซวยเอาได้นะครับผมโอ้โหยิง8นัดไปไม่มีโดนสะกิดอะไรเลยแล้วก็พยายามอย่างที่ตามคอนเซปต์เดิมเรานะครับก็คือการที่เราจะหลีกเลี่ยงเครื่องบินฝ่ายศัตรูนะครับเพราะว่า สู้ไม่ได้แน่นอน เป็นไงล่ะ8นัดโดนตัวเดียวนี่โคตรคุ้มเลยครับเราเป็นฝ่ายซับห่างๆดีกว่าเนี่ยเพราะเราเข้าไปใกล้เนี่ยน่าจะเป็นที่หมายปรองนะครับของเหล่าทหารราบทั้งหลายแหล่ของญี่ปุ่นนะฮะเราจะโดนสอยกันเป็นว่าเล่นกันเลยนะฮะ แล้วทำไมนี้ไม่นะวะเนี่ย ถอยกลับมาได้แล้วครับ โอ้ยโดนเลยครับโดนเร่งแล้วโอ้ได้2ตัวเลยเหรอไม่ธรรมดาจริงแล้วก็โดนไล่นะตอนนี้โดนไล่ล่าแล้วตอนนี้โดนเพ่งเล็งเลยครับพูดยังไม่ทันขาดคำเลยโดนเพ่งเล็งซะแล้วแน่นอนครับว่าเราต้องทำตัวให้มันเหาะเหินเดินอากาศเข้าไว้ครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเครื่องบินอเมริกาพร้อมโจมตีครับ เล็งพิกัดครับที่ mark เพื่อน mark ไว้ ยิงไปครับสุ่มๆไปมั่วๆไปเผื่อโดน โอ้โห เสียงสะใจมากเลยนะครับแต่ถ้าดังกว่านี้เสียงจะเสียงเป็นเสียงเงินฮะเสียงดังกลิ้งทางที่ดีเราอย่าไปใกล้มันมากนะครับ เอ้า โอ้โหห้องหัวหน้าห้องโอ้โหใจร้ายกับเราเหลือเกินนะครับทุกรถถังเกิดเลย มาหลังจากที่เรารอประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าจะได้เครื่องบินสักลำหนึ่งเนี่ยมันยากเหลือเกินนะครับทุกคน <laughs> เราได้เล่นสักทีแน่นอนถ้าใครที่เคยเล่นที่ใครที่อยากเล่นเครื่องบินมันก็จะเข้าใจดีนะครับว่าการรอเนี่ยมันนานมากๆนะที่เราจะได้เล่นนะฮะเราได้เล่นสักทีนะครับโอเคถ่ายครึ่งชั่วโมงครับเพิ่งได้เล่นนะครับมันก็เป็นอย่างนี้แหละฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับยิงไปเลยครับยิงมั่วๆยิงสุ่มๆไปเผื่อโดนป๊อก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 นี่ไปป๊อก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 สร้างความเจ็บแค้นให้กับประเทศญี่ปุ่นนี่แบบนี้เรารู้สึกว่าเราโดนหมายปรองแล้วครับตอนนี้เรามักจะเป็นจุดสนใจให้กับทหารราบของญี่ปุ่นนะเมื่อใดที่เราเสียโอกาสนะครับเขาเรียกว่าเมื่อไรที่เรารู้สึกว่าเราพลาดโอกาสตรงนี้เนี่ยฮะเหมือนแหลมเข้าไปนิดนึงนะฮะเราจะซวยนะฮะโอ้โหเหมือนจุดตรงนี้จะเยอะเลยเฮ้ยรถถัง มันจะแค่ไหนกันเชียวเร็งไม่โดนแต่น่าจะเลือดน้อยนะดูจากท่าแล้วเมื่อกี้อยู่ห่างๆไว้ครับให้เพื่อนเข้าใกล้ๆให้เพื่อนบุกแทนนะเราเป็นฝ่ายตอบโต้ฝ่ายสนับสนุนเมื่อไรที่เพื่อนมาเราจะยิงตามที่เพื่อนมานะครับโอเคไหมฮะ challenge นี้ไม่อยากจะพูดพร่ำทำเพลงรุยเลยดีไหมเครื่องบินอาจจะมึนหัวนิดนึงนะผมไม่ได้ตั้งแบบอีกแบบหนึ่งที่มันเป็นมุมมองแบบ มุมมองอีกคนเอ้ยโอ้โหโดนแล้วโดนเพ่งเล็งเลยครับตอนนี้เฮ้ยเหมือนเพื่อน mark รถถังครับ เอาเลยยิงเลย กะระยะอย่างนี้แหละ ไม่รู้โดนป่ะนะ โอ้โหเฮ้ย เหมือนเราโดนเครื่องบินไล่ครับตอนนี้ โอ้ย เอาเลยครับตอนนี้เราได้ต่อสู้กับเครื่องบินฝ่ายญี่ปุ่นนะครับตอนนี้มาเลยครับมาสิเครื่องบินญี่ปุ่นเสียโอกาสแล้วครับตอนนี้โอ้ยแต่เข้าไปไม่ได้ พลาดโอกาสมากไม่กล้าบวกเลยครับรู้สึกดูท่ามันจะแค้นจัดเลยผมไม่รู้ว่าผมยิงใครไปนะยังยิงใครไม่เยอะเลย8ตัวเองโอ้โหจะมาแค้นอะไรขนาดนั้นน่าจะแค้นกับลำอื่นแน่เลยไม่ใช่ลำผมแล้วก็ต้องมันระบายที่ลำผมเนี่ยไม่ใช่นะโอ้มันยิงไม่หยุดเลยครับทุกคน ยิงมันก่อนแล้วกัน โดนไหมวะ สุ่มแล้วกัน น่าจะระเบิดเอ้า แต่อย่างน้อยมันก็ปลอดภัยนะเราเน้นปลอดภัยเป็นหลักนะครับ เอาง่ายคือเป็นนักบินที่ขาดตาขาว โดนไหม น่าจะโดนคนซ่อมนะคนซ่อมปืนเหมือนเพื่อนจะมาร์กว่าให้ยิงตรงนี้ให้หน่อยนะโอเค ตามคำสั่งเพื่อนครับ เพื่อนให้ยิงเราก็ต้องยิงครับ โอ้ยไม่ระเบิดโอ้แต่เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะแสดงอุ้ยโอ้โหโดนแล้วโดนแล้วโดนไล่ เลงก่อน โอเคน่าจะโดน ปิ๊งปิ๊ง เสียงได้ชอบเสียงนี้จังเลยแต่ปืนปตอมันไม่ระเบิดครับทุกคนทำไงดีเนี่ย โอเคโอ้โหเหมือนเพื่อนจะมาหลายจุดเลยครับ เราเอาแนวหน้า A ก่อนนะครับ โอเคยิง ไม่อยากจะโม้เยอะไม่ได้เดี๋ยวฟอร์มตก Come on baby บุคคลหน้าไหนที่จะกล้าเข้าบวกเฮ้ยเหมือนตรงนี้จะมีนะฮะยิงต่อไปก่อน ไม่รู้ว่าผมตั้งค่าเกมพื้นปรับพื้นที่ยังไงนะมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมเห็นศัตรูง่ายขึ้นเยอะเลย ผมไม่รู้ว่าผมไปตั้งค่าอะไรนะซึ่งผมรู้สึกว่ามันดีอ่ะมันไม่ใช่ไม่ดีอ่ะคือมันดีอ่ะนายเดี๋ยวให้ผู้ชมดูนะไม่รู้อาจจะเห็นชัดหรือเปล่า มันจะเป็นบุคคลตัวเล็กๆที่แบบว่าเห็นเป็นแบบเส้นๆนะฮะ คือแบบเฮ้ยมันดีอ่ะ เอายิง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 โดนนะต้องระเบิดแล้วปตอไม่ระเบิดอะแต่บุคคลนี่ตาย โอ๊ย ยุงครับทุกคนยุงแหม บินในเกมไม่พอนะต้องบินนอกเกมอีกยุงเนาะยุงฮึบงัดขึ้นเหนือหัวโอ้โหเป็นก้อนเลยครับผมเห็นแล้วนะ ขอให้โดนขอให้โดนขอให้ได้ขอให้โดน อาศัยความขี้ขลาดตาขาวเนี่ยคือมันจะเบื่อแล้วนะมุม feeling นี้นะฮะเราบ้าบิ่นไปแบบนี้ไม่ได้นะการที่เราจะได้เครื่องบินเนี่ยในครึ่งชั่วโมงเนี่ยทุกคนมันยากไหมล่ะโคตรยากเลยนะ <laughs> คือถ้ามันยิงเราไม่ได้อะวิธีเดียวก็คือมันจะเอาเครื่องบินมาเพื่อมาล่าเรา มันมีวิธีแค่นั้นแหละเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะกดเข้าลึกได้ อ่ะยิงไปอีกรอบ เอาแล้วเป็นที่หมายปองของญี่ปุ่นแล้ว15ตาย1ครับทุกคนไอ้ตาย1นะมันก็ไม่ได้ตายหรอกนะครับมันก็เป็นเหมือนชั่ววูบนะของเจ้าของห้องนะฮะใจร้ายนะฮะอุ้ยเหมือนจุด A ยิงเอ้ยโดนแน่นอนต้องตายแล้ว ไม่ตายไม่อุ้ยเอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหโอ้พระเจ้าจอร์จโอ้ โห สุดยอดจริงๆไม่ธรรมดาจริงครับทุกคนบุคคลนี้โอ้โหเวล6เองนะครับทุกคนเขาโกรธเคืองอะไรครับเนี่ยเป็นบุคคลเดียวที่ทำให้ผมกล้าเข้า จุดขนาดนี้โอ้โห มันโคตรเยอะเลย ยิงอะไรขนาดนี้ไม่ธรรมดาแล้วคนนี้แหม อย่าด่าเขาแฮกเกอร์ครับเพราะเขาอาจจะเป็นฝีมือของเขาก็ได้ครับโอ้แต่มันเยอะเกินไปเลยเนี่ยฮะหัวทุกคนเลยเนี่ยมันหัวทุกคนเลยเนี่ยมันเกินไปแล้วนะโอ้โอ้โหโอ้โหยิงไม่หยุดไม่หย่อนเลยโอ้โห ตายแล้วสงสารทีมนู้นจังเลยเนี่ยเจอคนเก่งของโลกมาแล้วครับตรงนี้ตายแล้วผมเป็นเครื่องบินก็เหงาแย่เลยสิโอ้โหออกกันพรึบเลยทุกคน ทำไงล่ะครับทีนี้ แล้วผมจะเล่นยิงกับใครล่ะครับทีนี้ดูท่านะเกมนี้น่าจะชนะนะครับ โอ้ออกไปแล้วครับทุกคนโอ้โหฝีมือแบบพระเจ้าลงมาเนี่ยลงมาในเกาะของอิโอจิมะเนี่ยมันไม่ธรรมดา <laughs> เกินไปแล้วนะมาสร้างขวัญกำลังใจ กลับไปอยู่ในสภาวะเดิม <laughs> เมื่อพระเจ้าออกไปแล้วออกสนามรบไปโอเคครับผมเห็นรถถังแล้วฮะ หมอกควันข้างหน้าบังครับ ยิงก่อนเลยยิงสุ่ม การยิงสุ่มเนี่ยแหละคือสไตล์ของเรา โดน28เองเอ้าเราเป็นสควอตเหรอเนี่ยนี่ผมเพิ่งรู้เนี่ย ดีเนี่ยไม่เจอรายงานมาก่อนตอนนี้ผมยังไม่ตายนะครับทุกคน Come on baby ไม่โดนอะไรเลย อะไรกันบุกมันฆ่ามันให้หมด เมื่อฝ่ายเราไม่มีพระเจ้าลงมานี้ก็จะค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยนะฮะเพราะว่ากดค่อนข้างยากมาเพราะว่าดูจากลักษณะแล้วนะครับฝ่ายเรายังไม่สามารถบุกมาครึ่งทางได้เลยครับ รู้สึกว่าข้างหน้าจะมีรถถังนะ ตอดก่อนดีกว่า ไม่ตอดพลเรือนตอดรถถัง โอ้โหเจ็บหน้าโอ้โหโอ้โหได้ SCQ ด้วย ยอด รถถังระเบิดปะน่าจะระเบิดนะรถถังเมื่อกี้ เราว่าน่าจะได้ยิงได้นะเราได้ assist อะ เดี๋ยวหาทำอะไรดีๆก่อน เราต้องอยู่แนวหลังไหมครับ ฝ่ายซับสนุน <laughs> ซับไหนซับสนุน โอเค เหมือนจะได้พิกัดแล้วยิง ไม่รู้ยิงมั่วโอ้โหไม่โดนใครเลย เอ้ย เสียงเครื่องบินอยู่บนหัวเราครับ คือถ้าผมจะโชคดีมากกว่านี้ก็คือเราต้องเจอ ฝ่ายพันธมิตรของเราเนี่ย ขับเครื่องบินที่แบบแข็งมากๆที่แบบเก่งเก่งแบบ เก่งเกินมนุษย์แบบอะไรแบบเนี้ยคือแบบว่า 1 ใน 5ของโลกอะไรนะที่ขับเครื่องบินในเกมเนี่ยโคตรเก่งอะไรแบบเนี้ยสักคนหนึ่งนะอยู่ในนี้นะ ผมจะรู้สึกปลอดภัยบนน่านฟ้ามากเพราะว่าผมจะไม่กลัวอะไรเลยมาเหมือนเพื่อนเราจะบุกแล้วครับ เราก็อย่าให้น้อยหน้าครับ เหมือนปืนปตอ มา รุมยิงมันอะ ไม่ได้สักคิวได้แต่ assist อะไรวะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับทุกคนโอเคเหมือนเพื่อนเราจะยึดได้ละ เรามีโอกาสนำชัยครับ เหมือนข้างหน้าเรานะครับผมตรงจุดยิงต่อโต้ โดนสักตัวเธอ รู้สึกว่าเราต้องเริ่มเข้าใกล้ๆกว่านี้หน่อยละ ไม่งั้นเราจะ ไม่ได้สักคิวเลยนะมันก็จะบินยิงไปแล้วก็บินกลับยิงไปแล้วก็ยิงกลับบินไปแล้วก็ยิงกลับ ไม่เกี่ยวพูดอะไรวะเนี่ยมาเดี๋ยวเราเข้าใกล้แน่นอนว่าเป้าหมายเรานะครับคือ100 คิวเนาะทุกคนเหลืออีกประมาณ83 คิวยิงได้นี่ล้าลูกบวชเลยครับ เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหเห็นถากๆเมื่อกี้ มันพุ่งใส่มาเลยเมื่อกี้ครับทุกคนเอาละโดนเพ่งเล็งเลยครับตอนนี้โดนญี่ปุ่นเพ่งเล็งแล้วไม่รู้ว่ามันโกรธแค้นเครื่องโกรธใครมาไม่รู้ผมไม่รู้แต่ที่รู้ <laughs> เกือบตายเมื่อกี้มันพุ่งใส่มาเลยครับเหมือนเราจะเห็นรถถังนะฮะทุกคน เห็นรถถังที่มันหวานปากหวานเปรี้ยวเหลือเกินชุดเดียวไม่น่าจะตายนะครับโอ้ยโอ้โหน่าจะตายตรงนี้ถ้าเรายิงโดนทุกนัด1 2 3เฮ้ยโอ้โหไม่น่าจะตายเราน่าจะตายแทนนะชิบหายแล้วโอ้ เอ้ยพระเจ้ายังทรงโปรดไม่งั้นเราน่าจะได้รออีกครึ่งชั่วโมงเงี้ย <laughs> นี่ไม่รวมกับการโดนแย่งด้วยนะครับทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเล่นแบบไม่มีสุขนะฮะอยู่ตรงไหนตรงนี้แน่เลย คาดเดาแบบฮาคิสังเกต เฮ้ยระเบิด spawn beacon อะไรวะนะแสดงว่าตัวฐานระเบิดแน่เลยใช่ไหมแต่ไม่น่าใช่ปืนไม่น่าใช่ปืน <laughs> ไม่น่าใช่ปืนปตอระเบิดอะเฮ้ยแต่ทำไมโอ้โหเราซับเพื่อนไม่ได้จริงๆครับตอนนี้เราบินเล่นๆเฉยๆเลยไม่ได้นะไม่ได้เราจะไม่ยอมให้ฝ่ายอริราชศัตรูทำการชนะมีชัยโหสองก้อนเลย เดี๋ยวกลับมาเอาอีกชุดเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวฉันจะกลับมาเอาอีกชุดเดี๋ยวแป๊บนึงนะตอนนี้เหลือ B ครับเราซับ B ดีกว่าโอเค เดี๋ยวเราซับ B ก่อนไม่งั้นเราแพ้แน่ครับคะแนนเหลือ108ครับตอนนี้ คือถ้าเราจะไปสู้กับเขาเนี่ยเราต้องรอโอกาสชอบฉวยโอกาส เฮ้ย โดนเพ่งเล็งนะครับ โดนเพ่งเล็งละ ฆ่ามันเพื่อน โอ้โหแม่งเราปล่อยโอกาสตรงนี้ไปมาสู่กันในลำที่2นะครับผมแน่นอนว่าการที่เรา กลับมาบินตรงนี้นะครับคือผมจอดเติมน้ำมันหิวน้ำเฉยๆครับผมก็เลยลง landing มาจอดเพื่อกินน้ำแล้วก็จะบินขึ้นไปใหม่ครับมันแห่ขึ้นไหมวะลุยไม่พูดพร่ำทำเพลงครับใส่เลยยิงใส่เลย เข้าใกล้เกินเข้าใกล้เกินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ้ามันจะไล่เรานะครับ เราต้องเป็นฝ่ายที่ไล่มันมั่งครับมาไล่มันละตอนนี้ดูมันขับมันเก่งกันเก่งกันมากเลย <laughs> เราไล่มันไม่หยุดเลยเนี่ย โอ้ยโอ้โหโดนไล่มั่งเนี่ย ตายแล้วโอ้ตายแล้วทำไมฝั่งนู้นมีแต่คนเก่งแค้นอะไรไม่น่าแค้นนะให้เล่นแบบสนุกไม่ได้ต้องมานั่งคลิกเดี๋ยว <laughs> คนเล่นเกมนี้ก็จะรู้ดีนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นว่าการที่เรา ใช้นิ้วชี้ด้านขวาของเราในคลิกมันเนี่ยมันค่อนข้างยากนะโอ้ยเราโชคดีด้วยโอ้โหการรอเครื่องบินลำเดียวทำไมมันปรับนานจังวะในการเกิดเครื่องบินเนี่ยแล้วการเกิดเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยด้วยนะทุกคนไอ้พวกนี้มันเก่งกันจังวะเก่งกันมากเลย เฮ้ยเก่งกันมากจริงๆอะเนี่ยพวกนี้มันไม่คิดจะเล่นอย่างอื่นกันแล้วละมั้งเลยเนี่ย คือถ้าสู้ได้ก็ต่อเมื่อรอโอกาสอะโอ้โหเครื่องบินเป็นอะไรวะเนี่ย เราต้องบินไปหาเพื่อนกันครับ ไม่งั้นเราไม่รอด เอาละมีโอกาสแล้วตอนนี้ เครื่องแม่งแท่งแล้วใช่ไหมเพื่อน ฉันจะเอาแกไปอยู่ด้วย ไล่มันไล่มัน เพื่อนช่วยด้วย ต้องให้พลทหารของเราช่วยด้วยโอ้ยโดนไล่อย่างเดียวเลยวู้ วู้ วู้ มันโหดมากจริงๆนะคนนี้เนี่ยมันเก่งจังวะใครวะเนี่ยคือถ้าคนไทยนี่ทักหาผมด้วยนะครับผมมีปัญหากับคุณแล้วตอนเนี้ย <laughs> เอาแล้วรถถังไหลเลยนะเมื่อกี้เฮ้ยแล้วมันไหลไปไหนเฮ้ย แล้วเกมก็แพ้ไปครับผมเย่ หัวร้อนแล้วตอนนี้หัวร้อนไม่ไหวแล้วนะหัวร้อนแล้วโอเค นะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็มาเล่นขำๆนะครับกับการที่เราเอาเครื่องบินอเมริกานะครับเพราะว่าคลิปที่ผ่านมาก็คือเป็นการเล่นของเครื่องบินญี่ปุ่นนะครับแน่นอนว่าค่อนข้างที่จะคุมภาคพื้นดินได้นะครับแน่นอนว่าความได้เปรียบของเครื่องบินญี่ปุ่นนะเพราะว่ามันมีความว่องไวมากกว่าเครื่องบินของอเมริกานะครับผมโอเคนะฮะก็มาเล่นขำๆดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งมาเข้ามาดูใหม่นะครับก็ขอจบรายการแบบนี้นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะกันนะครับผมบ๊ายบายจ้า